เช้าอันสดใสที่เราอยู่ที่ชัยนาทฮะ
ชัยนาท
มาดูสนามหญ้าเมื่อวานที่เรามามืดค่ำ ก็ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศฮะ เราเก็บข้าวเก็บของออกจากที่พักเรียบร้อยเพื่อนๆก็คงจะเห็น บรรยากาศของภายในห้องพักแล้ว แต่เมื่อวานเรามามืดค่ำ วันนี้เราก็เลย พาเพื่อนๆเดินดูบรรยากาศที่พักนะฮะ นี่ก็เป็นที่พักที่เป็นเรือนไทย อ่าฝั่งนู้นก็มี นะครับแต่ว่าทางนู้นจะไม่ได้ไม่ได้เป็นเรือนไทย ไม่ได้เป็นเรือนไม้อย่าพูดว่าเรือนไทยเลย ก็ไม่ไม่ได้เป็นไทยเท่าไหร่แต่ว่าเป็นเรือน ที่ประดับด้วย ด้วยไม้ข้างในก็เป็นบรรยากาศเป็นไม้ ลายรอบตรงกลางนี่เป็นสนามหญ้า นู่นที่พักของเราอยู่ใกล้ชิงช้า ครูตั๊กกับพี่โอโดชอบมาก หมุนสามร้อยหกสิบองศาให้เพื่อนเวียนหัวหนึ่งรอบ
สามร้อยสิบองศา
รถก็ขับวนหมุนมาได้นะฮะตรงนี้ ขับวนหมุนออกมาได้ ร่มรื่นพื้นที่กว้างขวางครับ
อืม
เดินมาให้เห็น
อืม
ที่เป็นเรือนไม้เห็นแล้วตอนนี้มาดูที่เป็น บ้านปูน บ้านสไตล์โมเดิร์นกันแล้วกัน ทุกหลังเขาจอดรถได้หมดนะฮะ
อืม
ตรงนี้เราคงไม่ได้ไปดูข้างใน
อืม
ไปโดไป
ไปไปไป
เดี๋ยวเราจะ ขึ้นรถ
รถ
ไปทานข้าว อาหารเช้ากันแต่ว่าวันนี้เราแกล้งตื่นสายๆฮะ โด โดโด วันนี้เราแกล้งตื่นสายๆ โดมานี่
นุ่มเข้ามานี่
นอนพักผ่อนให้เต็มที่เพราะว่า ระยะทางไม่ได้ไกลจากกรุงเทพนักแล้วเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปที่ วัดทรงเสวย ไปดูเรื่อง ส้มฉุนสิคืออะไรยังไง นะฮะ
ว้า
โดไปนั่งชิงช้าอยากนั่งชิงช้าไหม
ช้า
เดินไปนั่งชิงช้าสิ ระหว่างรอคุณแม่ เราก็จะไปดูตลาดชุมชน ซึ่งเมื่อวานเราพลาดไปฮะ เรามาถึง สี่โมงกว่าๆเราก็นึกว่าเหมือนอย่างที่เราไปแถวลำปางแถวตากแถว พิจิตรอะไรนี่ก็ตลาดถนนคนเดินก็จะเริ่ม บ่ายสามเริ่มตั้งห้าหกโมงไปถึงมืดค่ำ แต่นี่เขา เริ่มตั้งแต่เก้าโมงเช้าฮะ มีมาขายแล้วก็ บ่ายสองบ่ายสามนี่เก็บร้าน ก็เลยทำให้เราพลาดไป ครับ เดี๋ยวเราขึ้นรถไปเลยครับไปทานข้าวเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศจากในรถให้เพื่อนๆด้วย เพราะว่าที่นี่เขากว้างขวางมากครับ เราขึ้นรถเรียบร้อยครับอ่ะพร้อมหน้าพร้อมตาละหวัดดี เอฟ ซี กันก่อนเช้านี้หวัดดีเช้าวันใหม่ ไปครับ เดี๋ยวเราออกจาก บ้านพักของเรา ลองขับรถไปเดี๋ยวพาเพื่อนๆชม บรรยากาศของ ทางรีสอร์ทด้วยฮะ อ่ะวนทางนี้ วนทางนี้แล้วกัน
ถ่ายกับสระบัวบัวงามงาม
ขับรถวนเขามีเป็ดมีอะไรให้ให้ดูด้วยนะฮะ
อืม
นี่ อันนี้ก็เป็น กลุ่มบ้านเมื่อกี้เราเดินตรงสนามหญ้าเพื่อนๆอันนี้เรามาขับรถมา นี่ก็มีผู้เข้าพักอยู่เหมือนกัน บรรยากาศ
เอาพักนะ พักแล้วโอเคสะอาดสะอาด
แต่อันนี้ก็ไม่ติดสวนก็จะราคาถูกกว่า แต่ห้องที่เราพักมันจะพักได้สามคน อันนี้ก็จะพักได้สองคน มีสองเตียง
มีเป็นอย่างนี้ก็มีใช่ไหม
อันนี้ก็เป็น ไม่ได้เป็นไม้
อืม
ก็มีอันนี้ก็น่าจะ กว้างขวาง เนาะ
อืม
รถเข้าถึงทุก
ทุกหลัง
ทุกหลัง บรรยากาศดีครับที่นี่ ชัยนาทฮะ อาจจะเป็นเมืองที่เพื่อนๆอาจจะผ่าน ผ่านขับผ่านขับผ่านถ้าถ้ามีโอกาส แวะเข้ามา มีอะไรดีๆเหมือนกันนะครับที่พักก็สะอาดสะอ้านสวยงามบรรยากาศดีครับ รู้สึกว่าเขาจัดสัมมนาได้ด้วยนะเมื่อกี้เราถ้าเราเลี้ยวซ้ายเราจะออกทางนี้มีเลี้ยงนกยูงด้วย มันเป็นสระบัว
บัวงามงาม บานสะพรั่ง บรรยากาศดีนะ
ทรัพย์มณีรีสอร์ทนี่ครับ
บัว
ตรงนี้ก็เหมือนกับเป็น ลานจัดงานจัดเลี้ยงอะไรของเขาได้นะฮะ ถ้ามาจัดสัมมนาอะไรต่างๆเนี่ย ใช่ไหมตรงตรงนู้นวะ
จะดีที่สุดในโซน
ข้างบนข้างบนนู้นมั้งใช่ไหมที่เป็น
ร้านอาหารเช้าตรงไหน
นี่ไง น่าจะเป็นตรงนี้ไหม อ๋อ
มีสระว่ายน้ำ
ตรงนี้หรือเปล่า
ความ
เดี๋ยวจอดรถให้เรียบร้อยก่อนครับ น่าจะเป็นแถวนี้ไหม หรือว่าเขาเขาเลิกหมดแล้วเราตื่นสายมาดูสระว่ายน้ำดีกว่าลองมาดูข้างบนนี้ นี่ฮะบรรยากาศสระว่ายน้ำของ ทรัพย์มณี แล้วก็สระบัว ตรงไหน อ่ะไป เดินไปครับ ตรงนี้ก็บรรยากาศดีเนาะ แล้วก็นึกว่าตรงนี้เป็น น่าจะเป็นลาน จัดงานได้ ทานอาหารอะไรต่างๆได้ครับ นี่ นี่ครับ ห้องอาหารห้องจัดเลี้ยงสัมมนา มีตรงนี้ ห้องนี้ป่ะ
อืม
อ่ะมา ทานข้าวกันครับ อืม <laughs> ต้องเอาบัตรด้วยใช่ไหมครับ ตรงนี้มีมุมกาแฟของเขาอยู่ตรงนี้ครับ ชงกาแฟได้ บริการตนเองเรา เขามีเป็นเบรคฟาสต์ใช่ไหมคุณ เบรคฟาสต์แล้วก็เป็นข้าวต้ม ผมกับพี่โดโด้ข้าวต้มฮะแล้วก็ ครูตั๊กจะเป็น
เอฟ
เบรคฟาสต์ อ่านี่ชงกาแฟ
พี่เดียวเอาอะไรลูกเอาไอติม
นี่ฮะ ห้องนี่เป็นกระจกนะ อ่า อีกห้องหนึ่ง มองจากห้องรับประทานอาหารนะอันนี้เป็นห้องจัดสัมมนา อ่าเพราะฉะนั้นที่นี่เขา จะสัมมนาอะไรได้สบายเลยครับ บ้านพักอะไรต่างๆก็ น่าจะรองรับ ได้หลายคนครับ บรรยากาศห้องอาหารก็กว้างขวางดีครับ จัดสัมมนาแล้วมารับประทานอาหารตรงห้องนี้ก็ได้เลย ก็ไม่มีอะไรมากครับตามสไตล์ เบรคฟาสต์ทั่วไปที่นี่เขาก็จะมีให้เลือกว่าเป็นข้าวต้มจะเป็นข้าวต้มหมูสับเนาะใช่ไหมคุณ แล้วของครูตั๊กเป็นอะไรเบรคฟาสต์นะขอดูหน้าตาหน่อยสิ ยกโชว์หน่อย อืม นี่ครับ ผักก็จะประมาณนี้เลย ข้าวต้ม อืม กาแฟ กาแฟแล้วก็มีขนมเป็นแครกเกอร์ ถ้าไม่ใช่แครกเกอร์ เป็นขนมอะไร กรอบๆอะเนาะ อร่อยไหม โน่ข้าวต้มอะไรก็อร่อยหมดนะ
อืม
ยังไม่ต้องกินเยอะก็ได้ เดี๋ยวสายๆเรามีร้านก๋วยเตี๋ยว
เดินตลาด
อืม ไปตลาดไปทานก๋วยเตี๋ยวไปหาอะไรทาน เรามาสายเนาะ คนคงทานกันไปหมดแล้ว นี่เราเก้าโมงกว่า รูปเป่าก่อนนะ
โดเลยขนมปังนั่น
<laughs> ก็อยากกินด้วยใช่ไหม
หันมา ก็
<laughs> ชอบกินขนมปังทานเนย ก็ คงประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ ที่พักของเรา เพื่อนๆคงจะเห็นคลิปก่อนหน้านี้เมื่อคืนนี้ที่เรานั่งทานอาหารกัน แล้วก็วันนี้ก็เลยพามาชมบรรยากาศ รอบๆของสถานที่พักนะ เผื่อเป็นไอเดีย เผื่อเป็นทางเลือกมี เอฟ ซี หลายๆท่านบอกชอบดูเพราะว่า ช่องโดโด้พาเที่ยวเนี่ย รีวิวที่พักละเอียดละออดี แล้วก็ เป็นคอนเทนต์ที่เราที่เราก็เราก็พักแบบนี้นะครับ เป็นวิธีการเลือกที่พักอะไรของเราแบบนี้ เว้นระยะห่าง นะถ้ามาเช้ามาทานอาหารตอนเช้าได้ก็ทาน มาทานอาหาร สายๆหน่อยก็ก็ก็เราก็เว้นคือคือถ้าคนเยอะๆเราก็เว้นระยะห่าง แต่ถ้าสายๆหน่อยก็คนน้อยนะครับ ก็ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมจนถึงตอนท้ายคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไปวัดทรงเสวย แก้แค้น ไม่ใช่แก้แค้น เอ่อ ทำเพิ่มเติมให้ เพิ่มเติมให้ หลังจากเมื่อวานเราพลาดไป นะติดตามคลิปคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายตั๊กเปโร่สวัสดีครับยัง
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายทานอาหารเช้าเหมือนกันค่ะ
โนบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย ครับ เดี๋ยวตอนท้ายให้ชมบรรยากาศตอน ออกจากที่พักอีกทีนะ